ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานีกกตูมนะคะ เอาเรามารวมยอดนะคะ
ให้บุญหนุนนำนะคะ
คือการที่จะรวมยอดไป
คนที่ไปก็ขอให้ปลอดภัยไร้กังวล
ไปแล้วนะคะป้าก็กำลังเตรียมรวมยอดนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสาธุบุญค่ะ
โอ้ป้าแตน <laughs> ทำไมไม่เห็นอ่ามือค่ะ
สามสิบเจ็ด
มันสูง
สามพันเจ็ดร้อยใช่ไหม สามพันเจ็ดร้อย สามพันเจ็ดร้อยบวก
จ้าค่ะ บุญเยอะเลยป้าแตนของเราบุญเยอะ
ห้าพันห้า ห้า
ไปไหนก็ขอให้มีเงินมีทอง
เป็นเท่าไหร่ สามพันเจ็ดบวกห้าพันห้า ตกเลขตกเลข
แปด
ตก
แปดพันตกเลขตกเลขเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ทำไม
ห้าพันห้าบวกสามพันเจ็ด
แปดพัน
เครื่องเลขเครื่องเลข
เก้าพัน
แปดแปด
เก้าพันเก้าพัน
หนึ่งบ่หรือสอง
เก้าพันสอง
แปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ด
เออ
เออ
เออเออ
สามพันเจ็ดใช่ไหมสามพันเจ็ดบวกห้าพันห้าร้อยใช่ไหม
เออ แปดพันเจ็ดถูกต้อง
ห้าพันห้าร้อยเหรอ
แปดพันเจ็ด
ห้าพันห้าร้อยใช่ไหม
ห้าพัน
อืม
ใช่ค่ะห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อยใช่ไหมศูนย์ศูนย์
ห้าพันเจ็ดร้อยดี
สิบสอง แปดเก้า
อ่าเก้าพันสอง
เก้าพันสอง
อืมโอ้ย
เออข่อยตกใจเบิด
อ่าย่านเขาว่า
<laughs> นั่นแหละ
แม่นเดี๋ยวเขาสิว่าโอ๊ยข่อยก็เฮ้ยแต่ว่าหนูไม่ได้เรียนเลขเลยนะคะ
เออ
เรียนแต่ภาษา
เพิ่นแล้ว
โอ้ม
คุณแล้วป่าบอกค่ะ
ต้องเรียนเลขมาตั้งแต่เริ่มต้น
หาหาทางแก้ตัว
อ่ะปัจจุบันเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
ใช่ก็ต้องเรียนเลขเรียนก็ต้องเรียนตั้งแต่ปหนึ่งยัน
เก้าพันสองนะคะ รวมยอดเก้าพันสอง
จบ
ใช่ใช่ใช่
นะคะ
เออ
ไม่เอา
บวกลบ
วันนี้นะคะ
หนังสือเขาไม่เอาหนังสือ
ไม่เลขก็ต้องเรียนตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่ปหนึ่งเลยเรียนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ยินดีต้อนรับค่ะ
จ้า พอดี เอฟ ซี มา
มาดูไปดูย่าหนิง
สวัสดีค่ะ
โอ้ คนสวยนะคะ
สวัสดีจ้า อืมน่ารัก
หลาน
หลาน
เอฟ ซี มาไม่ขาดสายนะคะวันนี้
โอ้
อันนี้ละหลานสาวยายหวัง
โอ้หลานสาวยายหวังเป็นตาแพงแท้เนาะ
พากันมาไหว้ก่อนมาจากอุดรเลยแวะ
อ๋อ จ้า
เตรียมไปทำที่วัดพระธาตุ
คุณวัดสุรพี
มหาวร
อืม
<laughs> จำได้
ให้คือเลขหน่อย สองหมื่นเก้าใช่ไหม นี่ก็เพิ่มขึ้นมา สองหมื่นเก้าพัน น่าจะใช่แล้วแหละ สองห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้า บวก หนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้า บวก เก้าสอง เท่ากับ สองเก้าสองร้อยโอเค
สองเก้าสองร้อยโอ้
สองเก้า
ยอดวันนี้นะ ยอดวันนี้ตอนบ่ายโมง
สอง
ยอดของวันนี้
บ่ายโมง
สอง
วันเดียวบ่ป้า
อ่ะ
รวมรวม รวม
สองเก้า
สองหมื่น
สองหมื่น
สองร้อย
เก้าพันสอง
เก้าสอง
โอ้
ร้อย
ร้อย
วันนี้เฉพาะ
จ้า
วัน
วันนี้เนาะ
นี้วันเดียว ต้องหาถุงใส่แล้วมีถุง
วันนี้วันเดียว
ออกก่อน
แฟบไหม
สองหมื่น
เสียดายเด้เนาะสองเก้านี่เนาะ
สองหมื่นเก้าพันสองร้อย
ออกก่อนโอ
ออก้ไปแล้ว
ย
สองเก้าออกไปแล้วป่ะ
ออกไปแล้ว
อืม ออก
แล้ว
แต่
ไปแล้ว
มีมีมีถุงใส่ไหม
ว่าจะออกอีกอยู่
ได้เตรียมถุง
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยไม่มีแล้วป้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถุงอันนี้เด้นี่ถุงป้านี่ป้านี่
นี่ป้าเอายำใหญ่โอเคโอเคเอาใส่เอาใส่ด้วยกันหมดเลยนะ
นี่ไงถุงป้า
ใส่ด้วยกันแล้วก็พับเลย
อืม ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นับยอดแล้วก็จะไปแล้ว สว
เฉพาะวันนี้นะ
อยู่เหมือนเดิมเฉพาะวันนี้
เฉพาะวันนี้นะคะ
เฉพาะวันนี้โอ
วันอื่นเราไปรวมที่นั่นแล้วกัน
้
เราจะไปรวมยอดที่วัดนะคะ เฉพาะวันนี้นะคะ
สาธุขอให้บุญหนุนน
วันนี้วันเดียวนะคะยังไม่
เดินทางปลอดภัย
ำ
อ่า
เด้อค่ะ
ยังไม่ค่ำเพิ่งจะบ่ายนับ
เดินทางปลอดภัย
ผู้เดินเท้าก็
ออกจาก
ไร้กังวล
ปลอดภัยเดินรถก็ปลอดภัย
นาจำปาดงนะคะ
อ่
อืม
ตามทางเราไม่ได้รับนะคะพี่น้อง
า อ่
จ้า
ตามทางเราไม่รับนะคะเรานับออกจาก
าพี่น้อง พี่น้อง
ถ้ามาไม่ทันก็โอนเข้าบัญชีวัดเลยเด้อ
นี่นะคะ ยอดที่เขาเดินนะคะ
อืม
เดี๋ยวเข้าใจผิดนะพี่น้อง
ไปค่ะ พร้อมหรือยัง
อ่า
พร้อม
อ่า
พร้อมแล้ว
แล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย อยู่หน้าเหมือนเดิมเรา
ใส่เงินเนาะ
ไม่เป็นไรไม่จะไม่พอ
ป้าท้ายบ้าน
ไปค่ะ
ไปเจอกันนู่นนะเรา
เราไปนู่นดีกว่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปนะคะป้าท้ายบ้าน
ป้าท้ายรถ
อ๋อย่าหนิงก็จะตามไปเจอกันที่นู่น
จ้าคงจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้แหละ
เอาเขาแปลบอกจะขึ้นรถบอก
อ่า
อ้าวเปิดเรือแล้วสี่ประตู
โอ้
นั่ง
โอ้
อ่านั่งนั่ง
นี่ข้างหลังสามพอดีเลย
โอ้ยเปิดแล้ว
งงเมาเลยงง
เอาแล้ว
ข้างหลังสามพอดีเลย
ที่นั่งตักบ่
น้องฟิว
นุเอามาหรือยัง
น้องฟิว
น้องวิว น้องวิวนะคะ
ป้าชาวบ้านคิดถึงคนทางนี้เลยนะป้าไทยบ้าน
เดินทางปลอดภัยเด้อน้องวิว
ครับบ๊ายบายครับ
เอาแล้วบอติ๊บเข่า
วิวน้องวิว
ผม
ฝากน้อง
เดินทางปลอดภัย
ติ๊บเข่าเอาแล้วบอติ๊บเข่า
ป้าด้าก็อย่ายิ้มมากหลาย
จ้า
จ้า
เด้อกลัวเขาตกใจ
จ้า
จ้าใส่แม็กนะเด้อเวลายิ้มนะเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวจะยิ้มใต้เมส
จ้าบ๊ายบาย
ฝากถุงทองกับน้องออมออมเงินด้วยเด้อ
bye bye เดินทางปลอดภ
จั้า
ย
แล้วก็เจ้าสีแสบด้วยเด้อเมฆ
จ้า จ้าอืมเอาเอาไปแล้วเหลือแต่สวเรา
อ่าสวเราก็มีความสุข
อ่ะ สวมีเมฆก็สว
เดี๋ยวเงินก็หลั่งมาหลั่งมา
คนที่อยู่คือสวนี่เมฆอาสาเป็นสว
อืม
แล้วก็โนนา
อันนี้องครักษ์
โอ
อันนี้นะรัก้ษาความปลอดภัย
โอ้
มีคนเดียวในนี้ โอ้ยมีสองคนช่างดำด้วย
โอ้ผู้ชายจะมีสองคนรออยู่นะคะไปแล้วไปแล้วนะคะรถป้าออกปากจาก
อ่าก็มีลูกเสืออีกคนหนึ่ง
เออ
เออลุงเสืออีกโอ้ดี
ลุงเสือก็ เออลุงเสือ
มีสามแล้ว อุ้ยไม่ต้องกลัวอะไร
อืม
ย่านหยังอยู่กับผมเนี่ย
บ่อยู่กับเมฆบ่ย่านจักเม็ด
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่ามือซ้ายมือขวาเจ้ารับได้หมด
นอนเนาะ
นอนลูกเดียว
นอนเบิดมือย่านหยัง
<laughs> ตื่นตื่นเช้ามากก็แจ้งพอดีบ่
มากันแย่งเนาะย่านหยัง
<laughs>
พูด
โอ้
โอ
เล่นนะครับ
ยสบายป่าน
้
ก็ช่วย
นี้เนาะลูกเนาะ
นะคะ
ดูนี่แหละครับ เวลามีใครมาก็ช่วยสอดส่องดูแลเนาะ
อ่า สวเราก็จะนั่งกันอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมคือผลไม้ก็เยิอะได้
อยู่เหมือนเด ม
อยู่ประจำนี่แหละครับ
กินผลไม้ น้ำก็เยอะนะคะ นี่ของกินเรา
เอาไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อกันเด้อ
มีผลไม้มีน้ำเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเหมือนกันนั่นแหละนะ
แม่เฝ้าร้านก่อนเด้อเฝ้า
อืม
โอ้ยไปกินทำไมไข่นะโอ้ยลูกเอ้
บ้านก่อน มันแตกบ่
จะไปเปลี่ยนชุด
ย
ใครมันมันมีใครแตก
นะคะ อืม อ้าว
อ่าก็
เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุดกันนะคะ ผู้ชายก็มีเมฆนะคะ อ่ะ
เดี๋ยวไปเห็ดน้ำจิ้มอันกินกับบักม่วง
เออ นี่ โอเค
โอ้โหมันมีจวอเจแวอยู่เลยเนี่ย
อืม มีจะวอจะแวะที่เอาผ้าเอาผ้ามาผ่ากินมะพร้าวเลยเด้อนี่
ผ้าใหญ่อยู่ในหันเจ้าบ่เห็นบ่
ผ่าใหญ่ บอบอเห็น
ฮะน่ะ
บอ
ถุงดำคุ้มอยู่ไปโลด
โอ้ยเอาผ้ามาผ่ากินมะพร้าววันนี้สิกินข้าวจะกินเราไม่ได้กินข้าววันนี้
กินอันนี้ดีกว่าอืม
กินแต่ผลไม้วันนี้นะคะ อยู่เฝ้าเอ่อองค์ปู่เราก็จะกินผลไม้นะคะที่มาไหว้นะคะ
อย่าก็บริเวณรอบๆก็
ค่ะนี่ค่ะเขาไปกันแล้วนะคะทางท่านนู้นนะคะ
เย็นสมอยนะคะ เย็นสมอยนี่รู้เรื่องไหมคะ
ก็ทางฝั่งนี้ก็เอฟ ซี ก็มาเหมือนเดิมนะคะ
รู้ไหมคะว่าเย็นสมอยเป็นแบบไหน
นี่ค่ะเรียนสมอยบ้านนี้
เย็นสมอยเย็นสมอยนี่ก็บอกว่า
เหลืออยู่สองสามหัวมะเกาะ หูจักอยู่บ่สามหัวมะเกาะเป็นจังได
<laughs> มีฤทธิ์มีเดชเท่าไหน
สาสามหัวมะเกาะเคยผ่านศึกมาแล้ว
สามหัวมาเกาะ
เคยผ่านศึกมาแล้ว
แสดงว่าฟังไม่รู้เรื่องนะคะ
เนาะ สามหัวมะเกาะผ่านศึกมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่
เออที่ผ่านศึกมาแล้วคือสามหัวมะเกาะอยู่นี่นะคะ
แก แกจำแกจำได้อยู่
เขา
อ่า
แต่แกจำมุกไม่ได้
ชื่นชมที่
เออ
อ่าเขา
นะคะ
อ่าเขาส่งมาค่อยลืมมาให้เจ้าดูแล้วเมมมันเต็มแล้วค่อย ลบ
โอ
เขาชื่นช้มว่าย่าหนิงป้าคำใสนี่
โอ้
เป็นอ่าสตรีเหล็ก
เออ โอ
แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวจะไปจากเยอรมันแล้วจะไปหามีของฝากเยอะแยะ
้ อืม โอ้ยดีใจจัง
เดินเมษาโอ้โหไกล้จัง
โอ ยไกลจังแต่นานเท่าไหร่ก็จะรอ
ก็ นานเท่าไหร่ก็จะรอนะคะ
ค่ะใช่ค่ะอ้าวเราก็ยังสนุกกันอยู่เหมือนเดิมนะคะอยู่ที่เฝ้านาลุงนะคะ
เขาบอกว่าสองสาวนี้โอ้โห แต่ว่าอีกคนหนึ่งนะเขา
อ่ะค่ะ
จากไปแล้วเนาะคิดถึงเขาคือหมอหนุ่มเขาคิดติดใจอยู่เขาคิดถึงเขาว่า
เออค่ะ เออ เออ จ้ะ อ่างั้นคลิปนี้ก็
ก็เลยบอกว่า
ค่ะขอจบ
ขอให้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ย่าหนิงกับช่อง
จ้ะ จ้ะ
อ่าป้าคำสายลานปู่ปาริกิตแล้ว
จ้ะ
เปลี่ยนช่องแล้วก็หมอหนุ่มก็อยู่ไหนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ยังไม่รู้เนาะ
จ้ะ
เราก็คิดถึงกันเหมือนกันนั่นแหละ
จ้ะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ